สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเล่นกันเรื่อง เบรกรถไถ กับ diff lock ล็อกล้อ เราก็มีความอยากรู้เนาะ ส่วนมากเขารีวิวเขาก็ไม่ค่อยบอก ว่ารุ่นไหนมัน เบรกได้สี่ล้อ เบรกสองล้อนี่มัน standard อยู่แล้ว เบรกได้สี่ล้อ ล็อกล้อได้สี่ล้อ เราก็อยากรู้ แต่มา เอารุ่นห้าพันของเราดีกว่า อันนี้ก็ เบรกอยู่สองล้อหลัง หลายคนใช้อยู่ก็คงรู้ รถนี่ที่พ่อน้าซื้อมาก็ น่าจะเป็นปีสามสอง จดทะเบียนสามสาม เบรกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ แต่พูดถึงหมดแล้วแหละ มันสุดแหละ เนี่ย นะก็เอาแผ่นเหล็กมาปิด ปิดตรงลูกยางเนี่ยไม่ให้ไม้แย่ แต่ ที่ตั้งเนี่ยสุดแหละ ชนนี่แหละ มันทนมากเลย ตั้งแต่ปีสามสอง สามสิบกว่าปี คนขับคันนี้ตายไปหลายคนแล้ว นี่ก็หมดแล้ว รุ่นสุดท้ายแล้วแหละ แต่มันก็ยังอยู่ดีอยู่ตอนนี้ แต่เราก็มีความอยากรู้ว่ารุ่นใหม่ๆมัน รุ่นไหนบ้าง เบรกสี่ล้อ แล้วก็ ล็อกล้อสี่ล้อ อันนี้มันเป็นรุ่นห้าพัน ก็ยังอยู่นะ แต่ ล็อกมันไว้ให้มัน เบรกพร้อมกัน หลายคนสงสัยเหมือนน้าไหม ว่าเขารีวิวกันเขาไม่ค่อยบอก เรื่องเบรกกี่ล้อ กับล็อกล้อกี่ล้อ แต่คันนี้ตั้งแต่ปีสามสองออกเก่าญี่ปุ่นมา มันก็ยังอยู่ ใช้ได้ ทนมาก ไม่เคยเห็นด้วยว่ามันเป็นยังไง มาคุยกันเล่นๆไป มาต่อกันอีกนิด เรื่องล็อกล้อ หรือ diff lock นี้มันก็ยังใช้ได้นะ น้าก็ทำไอ้นี่ไอตัวล็อกมัน เราเอาส้นท้ายเหยียบปั๊บ แล้วก็ เตะอันนี้เข้ามามันก็จะล็อก พอนั้นเราก็เหยียบปั๊บเอาส้นเท้าเคลียร์ออกตึ๊บมันก็ออก น้าประดิษฐ์เอง มันก็ใช้ได้ดีนะ อย่างที่ใช้ก็ใช้เวลารถติดรถไหลวินล้อ แล้วก็ ไอ้นี่ก็ช่วยได้นะแต่ก่อนนะ ไถพันสามก็ไถพันสามเราก็ล็อกล้อ มันช่วยได้เยอะนะ แรงด้วย แต่พอถึงหัวงานเราก็ปลด แต่ก่อนก็ใช้งั้นเลยเพราะของเรามันเพลาเดียวเนาะ มันก็เท่ดีเหมือนกัน ลองเอาไปทำใช้กันนะ ง่ายๆ น็อตจับเข้ากับพักเท้าอีกตัวหนึ่ง แหวน เหยียบ ป๊าบ อยู่ดีอันยัง เอาละคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีครับ